มาแล้วครับขบวน556นะฮะ ถือว่ากลับเร็วนะครับวันนี้ ก็เมื่อเช้าก็ถ่ายอยู่บ้านหนองแวงโอ่งนี่แหละฮะ ก็ผ่านบ้านหนองแวงโอ่งประมาณ2 โมงนะฮะ ตอนนี้กลับแล้วนะครับ โอ้ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะอันนี้556นะ417ก็ออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับ ก็น่าจะสวนกันอยู่ตรงเนินโน่นนะฮะ417ก็ขึ้นเนินมาแล้วนะโน่นนะ เห็นไฟแดงๆนั่นนะ แต่ว่ายังอีกไกลนะฮะ ต้องถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ <laughs>